แฮชแท็กให้เราด้วย Sanrio Fair 2016 ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีอีกรางวัลเป็นผ้าเช็ดหน้า อันนี้ของคุณค่ะใช้เอาไว้ก่อนนะคะแต่ต้องเป็นในสิ่งที่คุณช้อปปิ้งภายในงาน
เฌอแตมงงโพสแล้วนะคะ ได้รางวัลมาแล้วล่ะ
Sanrio Fair 2016 เท่านั้นนะคะ
มาปุ๊บได้เลยอ่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมก็อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ งานเป็นบูธของ Sanrio Fair 2016 นะ ทั้งบูธเป็นสีชมพูน่ารักมากนะคะ แล้วก็มีคิตตี้เต็มเลยใช่ไหม Sanrio แล้วมาถึงนะ เขามีเล่นเกมพอดี นี่ แม่ก็ควักโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นอย่างรวดเร็วนะ ได้มาด้วยนะคะ เขาแจกงานน่าเดินมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกับแม่นะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
งานนี้นะคะ เดินแล้วมีความสุขมาก น้องๆดูของสิคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ถูกใจแม่กับเฌอแตมมากเลยนะคะ ที่สำคัญนะ ลดราคาเยอะด้วย
แล้วตรงนี้นะคะเป็นที่แม่ตั้งใจมาดูเลยนะอันนี้นะ มันจะเป็น Sanrio นะคะ ที่ทำร่วมกับห้องเสื้อ Closet นะตัว My Melody นะคะ น่ารักมาก นี่ที่แม่ดูแล้ว กระเป๋าอ่ะน่ารักอ่ะคือไซส์เนี้ยดูเหมาะกับเฌอแตมเนาะคือคงเหมาะกับ วัยรุ่นอะไรเงี้ยหรือเด็ก ๆ ที่แบบตัวเล็กหน่อยอย่างแม่คงเล็กเกินไปแล้วแม่ก็บอกว่ามันเหมาะกับเฌอแตมจังเลยดูสิ สำหรับน้องๆเนอะน่ารักมากอ่ะ นี่ของแม่ก็ต้องใบใหญ่นิดนึง คือ Closet นะคะ จะเป็นห้องเสื้อของผู้ใหญ่นะที่จะแบบเสื้อผ้ากระเป๋าผ้าพันคอสวยมากนะคะอ้าวในถือถุงโชว์สิ
ไหนยิ้มสิ อือหือ แล้วกระเป๋าอยู่ไหนอะพ่อไม่เห็นกระเป๋า
เฌอแตมถือดีกว่า
แล้ววันนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมนะ ก็ได้เจอน้องๆที่น่ารักน่ารักหลายๆคนเลยนะ เข้ามาพูดคุยขอถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ สิ่งที่เฌอแตมอยากได้มากๆ ก็คือสายไหมตัวการ์ตูนค่ะ เขามีหลายแบบหลายตัวมากเลยนะคะ ตอนนี้เฌอแตมเลือกของเฌอแตมไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันตอนหลังนะว่าของเฌอแตมจะเป็นตัวอะไร ไข่ขี้เกียจก็มีนะคะ น่ารักน่าทานมากเลย
หายไปข้างนึง ผ้าพันคอนะคะ ผ้านุ่มผ้าดีมากเลยอะ อุ๊ยนี่ ไว้อันนี้ลด 50% ด้วยค่ะ ไข่ขี้เกียจอะปลอมตัวเป็นผึ้งน้อยอะ เป็นที่ใส่กระดาษทิชชู่นะคะ นี่ My Melody ขี่หงส์นะคะ สวยมาก น่ารักอะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ทำร่วมกับ Closet เหมือนกันนะคะ น่ารักเนาะ
อยากไปดูอ่ะ
ดูอะไรคะลูก
ไปดูใส่ใหม่แล้ว
ได้มา
เฌอแตมร้องหาสายไหมแล้วค่ะ ตัวนี้เองค่ะที่เป็นของเฌอแตม ตัวอะไรน้องๆดูออกหรือยังคะ ติดโบซะด้วย หน้าตามาแล้วค่ะ My Melody นั่นเอง น่ารักสุดๆ ตอนนี้ My Melody ก็กำลังเดินทางไปหาเฌอแตมค่ะ
ขอบคุณค่ะ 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 น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ ได้จะได้แม่ดูแล
ดูหน้าก่อนดูหน้าอุ้ย
อ่ะถือถ่ายรูปหน่อยอ่ะถือนะ ได้แล้วนะคะ สายไหมของเฌอแตมนะ แม่ถ่ายรูปให้แตมกันนะ โอเค
เก่งจัง
อันนี้นะคะเป็นสายไหม My Melody นะคะ ก็ซื้อของในงานนะ 800 บาทก็มาแลกได้เลย มีหลายตัวมากเลยค่ะ แม่เห็น My Melody Kitty ไข่ขี้เกียจใช่ไหมแล้วก็มีเคโลโอ้ยน่ารักทุกตัวเลยค่ะ เฌอแตมมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะ อันนี้ชอบมากเลยอ่ะ และตอนนี้นะคะก็จะมีนี่ด้วยกิจกรรมมาตกแต่งกระจกนะ กระจกน่ารักมากนะคิตตี้อ่ะ อันนี้ก็ช้อปปิ้ง 1,500 บาทขึ้นไปนะคะ ก็มาทำได้เลย นี่ อันนี้ตัวอย่างที่เสร็จแล้วนะ ใหญ่กว่าแตมอีก
กิจกรรมเพ้นเล็บค่ะ อันนี้สำหรับการช้อปปิ้ง 2,000 บาทขึ้นไปก็มาเพ้นเล็บได้เลย
เสร็จแล้วนะคะ ผลงานแม่กับเฌอแตมนะ เดี๋ยวรอกาวแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ฝากพี่ไว้ก่อน เดี๋ยวแม่มาเอา ตรงนี้นะคะ เป็นห้องนอนในฝันของสาวกคิตตี้ sanrio เลยนะดูสิ เดี๋ยวแม่จะรอเข้าคิวไปถ่ายด้วย
เฌอแตมโพสท่าไม่ยอมหยุดเลยค่ะ แม่ไม่อุ้มออกนี่ไม่กลับบ้านนะ
นี่มุมนี้น่ารักมากค่ะ ถ้าน้องๆมาก็มาถ่ายรูปกันได้นะคะ เดี๋ยวแม่ขอเซลฟี่กับเฌอแตมแป๊บนึงนะ เฌอแตมเซลฟี่กันหน่อย หนึ่ง สอง สนุกมากๆเลยค่ะวันนี้นะ ของเยอะแยะมากมายนะ แล้วบรรยากาศในงานก็สนุกสนานมากนะคะ แม่กับเฌอแตมชอบมากเลย น้องๆถ้ามีโอกาสนะต้องมากันให้ได้ นอกจากที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ งาน Sanrio Fair 2016 นะ ยังมีที่เซ็นทรัลสาขาอื่นๆด้วยนะ เดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดไว้ที่รายละเอียดวิดีโอนะคะ เข้าไปดูที่เพจของเซ็นทรัลหรือว่าเพจของ sanrio ก็ได้นะสำหรับรายละเอียดงานนะคะ เดี๋ยวแม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ กับน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็อินสตาแกรมแม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ